ลูกไหนอ่ะ
ลูกพีชหรือลูกไหนนะครับ
โอ
อ้ืม มีกระชายดำด้วยนะ
ใช่ค่ะคุณพี่กินปุ๊บมากระทืบลมเลย
<laughs> นี่ครับ มีขิงด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้ เยอะแยะเลยครับ
เยอะแยะเลย
ของฝากนะครับ อันนี้ฝากชื่อร้านหน่อยครับ ร้านอะไรครับเนี่ย
ชื่อร้าน ดอกท้อ
ดอกท้อ
พี่ใหญ่คุณพี่
อ๋อร้านพี่
ยาวใหญ่แข็งตึง
ร้านพี่ใหญ่
อืมทั้งยาวทั้งใหญ่ อันนี้อะโวคาโดพันธุ์เวียดนามนะยาวใหญ่แข็งตึง
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าพันธุ์ของไทย
ครับ
ใหญ่สั้น
ใหญ่สั้นใช่ไหม <laughs> แว้ค้าตลกเลยครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ และวันนี้นะครับผมมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่นี่คือเขาค้อนะครับ แล้วก็เป็นจุดชมวิวนะครับ มีของขายนะครับ มีของฝากเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ว่าที่นี่เขาขายอะไรบ้างนะครับ มีสินค้าทางการเกษตรไหมนะครับ มีผลไม้มีพวกผักอะไรต่างๆ ที่แปลกๆไหม เดี๋ยวผมพาไปชมครับท่านผู้ชมครับ ไปไปดูนะครับ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ <laughs> ครับ นี่ครับ ขอมาชมหน่อยครับว่า
ขายได้เลยค่ะ
มีอะไรบ้างตัวนี้
ลอง
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ
ได้เลยจ้า
นี่ครับท่านผู้ชมก็จะมีลิ้นจีนะครับ เยอะแยะเลยครับ อันนี้อะโวคาโดใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้เป็นพันบาเทียเหนียวมัน
พันบาเคีย
ศูนย์สามสี่ที่ดังใน TikTok จะเป็นรูปแบบนี้
แบบไหนครับพี่ที่ว่าดังแบบ TikTok
ทั้งทั้งใหญ่ทั้ง เนี่ยค่ะทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
โอ้
แล้วก็จะมีเม็ดนิดเดียวนะคะ
อันนี้คือ TikTok ดัง
ศูนย์ ศูนย์สามสี่
ในใน TikTok ดังมากเลยใช่ไหมครับเขาขายกัน
ใช่
พันอะไรนะพี่
ตัวนี้เป็นพันศูนย์สามสี่ค่ะ
ศูนย์สามสี่
ใช่ ตัวนี้เป็นพันบาเทีย
นี่ครับท่านผู้ชม อะโวคาโดนะครับชื่อ
ใช่ตัวนั้นต่อสองหนึ่ง
นี่ครับมาดูอันนี้ตอสองหนึ่ง
ตัวนั้นต่อสองหนึ่งยังไม่มี
ตอสองหนึ่งนี่ลูกกลมๆนะฮะท่านผู้ชม ตอสองหนึ่งนะครับ ก็มีของฝากเยอะแยะมากมายครับ
แมคคาเดเมียจะมีแมคคาเดเมียพริกทอด
ที่นี่เลย
ค่ะ
นี่ร้าน
พุตานจ้ะ
พุทธตาลใช่ไหมครับ สาขาสามนะครับใครที่มาเขาค้อก็เข้ามาอุดหนุนได้นะครับท่านผู้ชม
ราคาสาม
นี่ครับ
เมลอน
มีเมลอนครับ
เมลอนทิเบตที่นี่จะขายถูกมาก
อืม
ที่นี่จะขายลูกละนะคะร้อยเดียว
ลูกละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าลูกใหญ่นิดนึงก็จะเป็นร้อยยี่สิบ
อ๋อ นี่ครับมีขยับไม่เกินร้อยยี่สิบบาท
จ้ะ
มาจากประเทศอะไรนะครับพี่
ตัวนี้เป็นแตงเมลอนทิเบต
ทิเบตใช่ไหมครับโอ
ใช่ค่ะนำเข้านะคะไม่ใช่ของไทยค่ะ
้นำเข้านะครับ โอเค นี่ครับ ของฝากเยอะแยะมากมายนะครับ ในร้านเดี๋ยวผม
ดูค่ะ
แพนกล้องให้ดูนะฮะ นี่ครับ พา เอฟ ซี มาเยี่ยมชมนะครับ
ก็จะมีนี่ถ้ามาเขาค้อจะมีตัวนี้ค่ะ
เขาค้อนะครับ
แมคคาเดเมียเขาค้อนี้ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ
อันนี้อันนี้คืออะไรครับครับผม
อ่ะแมคคาเดเมียจ้ะตัวนี้ของเขาค้อเลยนะคะ
อืม ของเขาค้อ
โลละพันสองค่ะไม่แพง
โลละพันสองเขากินแบบไหนครับพี่
ค่ะซื้อ ก็เปิดทานได้เลยอบเรียบร้อยแล้ว
เปิดทาน อันนี้เขาอบมาแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้เขามาเก็บหนี้ค่ะ
อ๋อ <laughs> โอเค
<laughs>
ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ค่ะค่ะ
ไปครับ มาชมฝั่งนี้กันบ้างครับ มีอะไรขายบ้างนะครับท่านผู้ชม นี่มาดูฝั่งนี้ครับ
เมลอนหนูเอาหนูเอาไปให้พี่ไปแล้ว อะไรดีคะสุดหล่อ
นี่ครับมีไหมล่ะ <laughs> สวัสดีครับ
อะโวคาโด
นี่ครับ มีอะโวคาโด
กินปุ๊บไม่มันสปานิดนึง
<laughs> นี่ครับ โอ้ เยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ไหนไหน
นี่ฮะ
เซียนทอ แล้วลูกนี้คุณพี่เรียกอะไร
เซียนทอ แอปเปิลหรือเปล่า หรืออะไรครับเนี่ย
ลูกไหน
ลูกพีชใช่ไหม
ลูกไหน ลูกไหนลูกนั้นแหละลูกไหนลูกไหน
นี่เขาเรียกลูกอะไรพี่ <laughs>
ไหนต้องบอกพี่เขาเข้าใจ ลูกไหนอ่ะ
ลูกไหนครับ ลูกไหน
เออ
นี่ลูกลูกไหนใช่ไหม
อ่าใช่ลูกไหนอ่ะ
ลูกพีชหรือลูกไหนนะครับ
โอ
อ้ืม มีกระชายดำด้วยนะ
ใช่ค่ะคุณพี่กินปุ๊บมากระทืบลมเลย
<laughs> นี่ครับ มีขิงด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้ เยอะแยะเลยครับ
เยอะแยะเลย
ของฝากนะครับ อันนี้ฝากชื่อร้านหน่อยครับ ร้านอะไรครับเนี่ย
ชื่อร้าน ดอกท้อ
ดอกท้อ
พี่ใหญ่คุณพี่
อ๋อร้านพี่
ยาวใหญ่แข็งตึง
ร้านพี่ใหญ่
อืมทั้งยาวทั้งใหญ่ อันนี้อะโวคาโดพันธุ์เวียดนามนะยาวใหญ่แข็งตึงแต่ว่าพันธุ์ของไทย
<laughs> อ๋อ ครับ
ใหญ่สั้น
ใหญ่สั้นใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แว้ค้าตลกเลยครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ พันธุ์เวียดนาม
เอาไปลง YouTube ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ
ขออนุญาตลง
้
YouTube นะครับ
ใช่ไหม
ฝากช่องนำชัยเพื่อนเกษตรด้วยนะครับผม
ไถหน้าเลย
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นบ๊วยลืมผัว
นี่ มี มีบ๊วยลืมผัวอีกโอ
อืมกินปุ๊บลืม้ปั๊บเลยคุณพี่
ต้องให้ผู้หญิงกินคนเดียวเลยใช่ไหมหรืออย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเราอย่าลืมเมีย เราต้องกินด้วยจะได้ลืมเมีย
<laughs>
หรือว่าจะเป็นยาดองก็มีคุณพี่ดกไม่ล้มล้มมากระทืบลมน้องเมียสะอึ้ง
นี่ครับ แม่ เออ นี่ครับมาดู นี่อะไรครับเนี่ย
ลูกมะลาหวานหรือว่าลูกฟันแมว
อันนี้ มะละหวานนะครับอืม
ใช่ค่ะคุณพี่ อันนี้ก็จะเป็นช็อกบอล
ครับ
มีอยู่สามรสชาติด้วยกัน อ่าชีสอ่าแล้วก็อ่า ช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่
อืม
หรือจะเป็นโดโซะคุณพี่โดโซะยัดไส้ไข่เค็ม
นี่ นี่ครับ มีครับฝั่งนี้
แล้วก็กุ้งแล้วก็สาหร่ายแล้วก็ชีสแล้วก็อ่าไข่ขาว
โอ้
อืมแล้วน้ำน้ำผลไม้ก็มีนะคุณพี่
เยอะแยะ เยอะแยะครับ นี่ครับ เยอะมากเลยนะครับที่นี่ นี่ครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
เยี่ยมชมร้านนะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายวีดีโอด้วยนะครับ นี่ครับ ลิ้นจี่ก็มีนะครับ เสียนท้อ สินค้าทางการเกษตรเยอะอยู่นะครับ พอสมควรนะฮะ นี่พามาชมนะครับ นี่ครับ ลูกไหนฮะ เหมือนเดิมลูกไหนครับ แต่ว่าสีคนละสีนะครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> มีลูกไหนนะครับ นี่ สีสน เอ่อ สีใสนะฮะ สีสดใสเนาะ อ่า มาดูฝั่งนี้ครับ อืม นี่ครับ
นี่ค่ะ
แม่ค้าใจดีให้ชิมนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ลองชิมดูก่อน อืม
ใช่มันจะแดง
ออก
ๆ แล้วก็ฉ่ำ จะหวาน
เปรี้ยวๆ อมหวานหน่อยๆนะ
ใช่ ชคือยังไม่สุก
อืม
ยังไม่ฉ่ำน่ะค่ะ
อันนี้ต้องปล่อยให้เขาสุกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม รสชาติอารมณ์เหมือนกับ แอปเปิลอ่อนๆไหมครับ ประมาณนั้นหรือเปล่า
เห็นมันจะ เวลากินสุกแล้วมันจะหวานนี่อร่อยนะ
แต่ว่าออกเปรี้ยวหวานๆอืม นี่ครับ ที่เดิมครับก็จะมีเมลอนมี อะโวคาโด นี่นี่ครับ มีน้ำผึ้งด้วยนะครับ มีน้ำผึ้ง นี่ครับท่านผู้ชม มีน้ำผึ้งนะครับ กระเทียมนะครับ กระเทียมโทนเนาะ เอ๊ะ นี่อะไรครับเนี่ย มี ข้าวเหนียวดำ ลืมผัว ฮะ ครับ เยอะแยะเลย ขอบคุณมากครับ สำหรับปลูก นี่มีครับ นี่สำหรับปลูก อืม อันนี้ลูกอะไรนะครับ ลูก อ๋อ ลูกฟักแมว มะระหวาน นี่ครับ สำหรับปลูกนะครับ ดูฝั่งนี้ครับ เยอะแยะเลย สวัสดีครับ <laughs> นะครับ ผมอาจจะ ถ่ายภาพรวมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีกฎอยู่เนาะนะครับ ต้องขออนุญาตเรื่องของการถ่ายนะครับ พามาชมฝั่งนี้ครับ นี่เยอะเยอะแยะเลยฮะ กระชายดำ มีฟักนะครับ ฟักทอง กระชายดำ มีมัน มีมะขามนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ มะระหวาน มีข้าวด้วยนะครับ เยอะแยะเลย ยอดฟักนะครับ นี่ฮะ ยอดฟักแมวนะครับ โอ้เยอะครับ สินค้าทางการเกษตรค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ นี่มีเห็ดเผาะนะครับ มาแล้วนะครับ ช่วงนี้เดือน มิถุนามีเห็ดเผาะแล้วเนาะนะครับ เรามาชมฝั่งนี้ นี่นะครับ ลูกพีช เยอะเลยครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอะโวคาโดเยอะพอสมควรนะครับโซนนี้
น้องเลือกดูได้นะคะ อะโวคาโดห้าสิบบาท รสชาติดีนะคะ
นี่ครับ มินิบอล
เอานะวาง เออ เอาแต่หั่นไป
มามาชมฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วนะครับผมอาจจะถ่ายต่ำๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเขาไม่ให้เห็นหน้าเนาะ นะครับ มามาดูอีกร้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็จะมีกระชายดำนะครับมีขิงเนาะกระชายดำตัวนี้โลละร้อยนะครับ ลิ้นจีนะครับจักรพรรดิโลละห้าสิบบาทเห็นไหมครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ นี่ครับ มะละหวานเนี่ยครับเนี่ย นี่มา ฟักแมวนะครับหรือมะละหวานอ่าอะโวคาโดนะครับเหมือนเดิมฮะ พันธุ์จากเวียดนาม มีเห็ดหอมนะครับอันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย ห้าสิบบาทอ๋อนี่ห้าสิบบาทครับมีเห็ดหอม เห็ดหอมมี ฮ่องเต้ฮ่องกงใช่ไหมครับอืม ถั่วลันเตาหวานครับนี่ มีมันนะครับ มันญี่ปุ่น เขาค้อทำไมมีมันญี่ปุ่นมาขายครับเนี่ย <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม ของฝากนะครับเยอะแยะมากมายนะครับใครแวะมาก็ มาแวะที่นี่นะครับ จุดชมวิวสวนลัด นี่ครับเยอะแยะเลย มาดูฝั่งนี้ครับ เพชรบ้านช่องอ่าอันนี้น่าจะเป็นน้อยโหน่งครับเพชรบ้านช่อง
น้อยหน่าครับผมตัวนี้
ไม่ใช่น้อยโหน่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวนี้เป็นน้อยหน่าพันพันพันเอ่อเพชรปักช่อง
เพชรปากช่องอ๋อ
ลูกมันจะใหญ่ใช่ครับผม ลูกมันจะใหญ่ครับเราจะคัดมาให้เลย
คัดพิเศษ
ใช่ครับผม
น้อยนานะครับ
น้อยโหน่งจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
ลูก ลูกใหญ่มากนะพี่เนาะ นี่ครับลิ้นจีนะครับ ปรับราคาแล้วครับเหลือห้าสิบบาทฝั่งนี้
ห้าสิบบาทครับใหญ่ๆเลย
<laughs> ลดราคานะครับนี่มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ อันนี้พริกหยวกหรือเปล่าครับ
แดรี อันนี้จะเป็นเอ่ออันนี้เขาเรียกพริกอะไรนะแม่ พริกหยวกครับผมพริกหนุ่มครับผมใช่
พริกหยวกใช่ไหมครับพริกหนุ่มพริกหยวก
อันนี้จะเป็นแดรีสครับผม
ไดอาลีสใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมทานกับส้มตำสลัดได้
นี่ฮะลูกแดงๆ อ๋อกินกับส้มตำกินกับสลัดได้อืม
สลัดก็ได้ครับผมใช่ เอาทำแกงส้มก็อร่อยครับผม
อืมนี่ครับฝั่งนี้
จะเป็นเห็ดโคนญี่ปุ่น
เห็ดโคนญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ครับ
นี่เยอะแยะ โดยเฉลี่ยถุงเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ที่ขาย
ห้าสิบบาทครับผม
อ่าถุงละห้าสิบบาทเห็นไหมครับ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ
ใช่ครับข้างในก็จะเป็นพวกของฝากครับกระถางติ
อ่า ของฝากนะครับนี่ครับ ฝากร้านเลยครับพี่อันนี้ร้านอะไรครับ
ได้ประดับพรครับ
ไร่ประดับพรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่านะครับใครที่มาก็มาเยี่ยมชมนะครับมาซื้อของฝากกันได้นะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
อ่า นี่มาดูฝั่งนี้ครับเหมือนเดิมครับอะโวคาโดอีกแล้ว เดี๋ยวพาชมนะครับ เดินไปฝั่งนู้นได้บ้างนะครับนี่ครับตลาดก็จะประมาณนี้นะครับ มาชมฝั่งนี้นะครับมีสับปะรดนะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยครับ <laughs> นี่ครับมีลิ้นจี่นะครับ อะโวคาโดนะครับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะนะครับอันนี้โลเท่าไหร่ครับเห็ดเผาะครับ โลละสี่ร้อยบาทนะครับนี่มีเห็ดเผาะ นะครับท่านผู้ชม มีมันเกาหลีนะครับมันญี่ปุ่นนะฮะถุงละห้าสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าของเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คนสัญจรผ่านไปผ่านมาก็จะมาซื้อเยอะพอสมควรนะครับที่นี่ นี่ครับ บรรยากาศนะเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ นี่ครับมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับสวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ครับ ลิ้นจี่เหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้ก็จะมีอะโวคาโดนะครับ ขายดีไหมครับช่วงนี้ สองสามวันคนเยอะน่าจะเป็นช่วงวันหยุดใช่ไหมครับอืม นี่ครับอุ้ยแปลกๆอันนี้คืออะไรครับ เห็ดหลินจือนี่ครับ ของฝากจากเขาค้อนะครับเห็ดหลินจือ โอ้เอาไปทำอะไรครับเนี่ยไปดองหรือว่าไปกินยังไงครับ เอาเป็นชาอืม นี่ครับ หลากหลายนะครับมีเห็ดเผาะ เยอะมาก นี่ครับ ก็จะมีคนนะครับสัญจรไปมานะครับเยอะพอสมควรนะครับถนนเส้นนี้ ก็แวะมาซื้อของฝากกันนะครับนี่ครับ มีกระเป๋ามีของเล่นนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ <laughs> โอ้เยอะแยะเลยครับเนี่ย สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยขึ้นช่ายเหรอฮะ โอ้ มีทุเรียนด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่ลูกเล็กๆนะครับขายไหมครับเนี่ยลูกนี้ <laughs> อ่ามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับ จัดร้านสวยงามเลยนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับนี่ สินค้าทางการเกษตรนะครับเหมือนเดิมก็จะมี เมลอนนะครับอันนี้เมลอนเนาะแล้วก็ลูกพลับ ลูกพีชนะครับ อะโวคาโดนะครับอันนี้ลูกอะไรครับเนี่ยแอปเปิลหรือเปล่าฮะ
แอปเปิลค่ะ
ทำไมลูกใหญ่จังเลยเอามาจากที่ไหนครับเนี่ย
แอปเปิลนำเข้าจ้าพี่
นำเข้าใช่ไหมครับอืมนี่ครับลูกอย่างใหญ่นะฮะ
ฟูจิกรอบไหมพี่
น่าจะประมาณเกือบครึ่งโลนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ หน่อไม้นะครับ ก็เป็นสินค้าแบบชาวบ้านก็มีนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ พาชมโดยรอบเลยนะวันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ แคบหมูนะครับ โอ้สินค้านะครับ เยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า คนสัญจรเยอะอยู่นะครับ เส้นนี้ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ เส้นนี้ก็จะเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็วันนี้นะครับ ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ